กลับมาพบกับ Kerng Channel อีกแล้วนะคะ EP นี้เป็น รัศมีจันทร์ EP ที่ 91 ซึ่งเป็นบทอวสานนะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ อากาศอันขมุกขมัว ทำให้เฮลิคอปเตอร์ซึ่งบินตรวจมาตามเส้นทางอันโดดเดี่ยว มองเห็นภาพต่ำลงไปเบื้องล่างไม่ถนัดนัก เงาของหน้าผาที่ทอดยาว บดบังขบวนรถที่จอดระเกะระกะ ตลอดจนภาพของบุคคลในชุดขาว ที่ก่ายเกย อยู่ในท่าต่างๆกัน ดุจราวกับ ผ่านการสู้รบมาแล้วอย่างโชกโชน เสียงวิทยุจากเฮลิคอปเตอร์ตรวจการ รายงานข่าวดังลั่น ขบวนเสด็จถูกโจมตี รถทุกคันเสียหาย ทหารในชุดขาว กับทหารของเจ้าหญิงเอลยาตายเกลื่อน จะให้ลงตรวจการหรือไม่ ไม่ต้องกลับได้ องค์สุลต่านถอนพระทัยยาว ก่อนจะประทับยืนขึ้น สีพระพักตร์มิได้แสดงความรู้สึกในพระทัย แต่อย่างใดทั้งสิ้น ออกข่าววิทยุได้แล้วว่า ขบวนเสด็จองค์เทพีถูกลอบโจมตี องค์เทพีรัศมีจันทร์สิ้นพระชน กองทหาร ของเจ้าหญิงเอลยากับอามันคาน จะต้องชดใช้ ความโหดร้ายทารุณต่อการกระทำนี้ เครื่องบินตรวจการวนดูในระยะต่ำเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะบ่ายหน้ากลับในทิศทางเดิม ครั้นพอรับเสียง พร้อมกับที่ความมืดเข้ามาครอบคลุม บุคคลในชุดขาว ซึ่งกระจายอยู่ทั่วบริเวณ ก็กลับลุกขึ้นมารวมกัน ยังขบวนรถอย่างรวดเร็ว กลับไปได้แล้ว เตรียมย้ายกองบัญชาการด่วน เรียกท่านอาโมฮินคาน กลับเข้ามาบัญชาการ เราจะตามไปทีหลัง ทิ้งรถไว้คันเดียวกับคนขับ เรามีเวลาทำงานทั้งหมดเพียง4 ชั่วโมง เงาตะคุ่มตะคุ่มของกลุ่มคนที่ลัดเลาะมาตามทิวต้นอินทผลัมนั้น ไม่มีภาพใดจะทำให้ผู้คอยอยู่ยินดี เท่าภาพของร่างสูงตรง ก้าวเท้ายาวๆอย่างปราดเปรียว อับดุลลา เพียงได้ยินเสียงเรียกขาน ฝ่ายนั้นก็ถึงกับชะงัก ก่อนจะก้าวตรงมาอย่างรีบเร่ง กามาร่าปลอดภัยใช่ไหม หากแล้วสีขาวของพัสตราภรณ์ที่คลุมตลอด ทำให้ชะงักไปอีกครั้งหนึ่ง ตามข่าววิทยุ องค์เทพีสิ้นพระชนม์แล้วไม่ใช่หรือ คำถามแกมหัวเราะ ดิฉันเป็นเพียงมิสนอร่าที่เคยถูกอุปโลกแทนองค์เทพีเท่านั้น คุณเคยรู้จักดิฉันนี่นา หมายความว่าอย่างไร ดิฉันฟังข่าววิทยุเมื่อสักชั่วโมงมานี่เอง ป่านนี้คนทั้งรูใบยาคงจะรู้ข่าวกันหมดแล้ว เมื่อองค์เทพีสิ้นพระชนม์แล้ว ก็ปล่อยให้เธอสิ้นพระชนม์ไป เราเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากคนตายให้มากที่สุดไม่ดีกว่าหรือ จะคิดอย่างไรอีก น้ำเสียงของชายหนุ่มมีแววอ่อนใจนิดๆ เพราะรู้ตัวดีว่าถึงอย่างไรก็ไม่มีวันจะตามความคิดของสตรีที่ยืนอยู่ตรงหน้าได้ทันเป็นอันขาด ก็ท่านอาโมฮินคานจับทหารที่โจมตีขบวนเสด็จองค์เทพีได้และนำออกแถลงข่าวว่าทหารพวกนั้นเป็นใคร ผลจะเป็นอย่างไรคะ น้ำเสียงแสดงความสนุกสนานเป็นอย่างยิ่ง ท่านอาโมฮินคานจะเสด็จกลับมาจากชายแดนในฐานะวีรบุรุษ ผู้กำชัยชนะต่อสมาพันธรัฐไว้ในอุ้งมือ เราจะชุมนุมนักข่าวต่างประเทศให้มากที่สุด คราวนี้จะมีการเปิดตัวผู้โจมตีขบวนเสด็จ มิสนอร่าก็จะได้เล่าถึงเหตุการณ์ผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของเธอ ก่อนจะบินกลับไปใช้ชีวิตนางแบบตามเดิม เจ้าหญิงกามาร่าธิดาแห่งสุริยเทพองค์สุดท้ายจะสิ้นสุดลงก็เท่านั้น คณะนักบวชสุริยเทพจะยินยอมหรือ ถ้าไม่ยินยอมก็เพียงแต่ว่า ทางคณะนักบวชจะต้องเสี่ยงทายหาองค์เทพีองค์ใหม่ เหตุการณ์การเมืองในภูมิภาคนี้ จะทำให้ยากยิ่งที่จะเลือกใคร เป็นองค์เทพีสืบไป และหากจะมองภาวะการเมือง คณะนักบวชก็คงไม่จำเป็นต้องหาตัวเชิดอีกแล้ว หากเหตุการณ์เป็นไปตามความคาดหมาย ท่านอาโมฮินคานจะได้เป็นองค์สุลต่าน แต่คณะองคมนตรีผู้มีอำนาจแท้จริง คือคณะเทพมนตรีทั้ง10ในคณะนักบวชชุดปัจจุบันนี้ อำนาจการเมืองไม่เคยที่จะอยู่ในมือของใครแต่ผู้เดียว บางทีคณะองคมนตรีอาจจะมีถึง11ถ้าคุณต้องการ คุณคิดว่าผมจะต้องการไหมล่ะ ชายหนุ่มย้อนถาม คุณเคยทำนายอนาคตของคนอื่นได้ ลองทำนายอนาคตให้ผมบ้างปะไร คุณถามผิดตัวแล้วค่ะ ดิฉันเป็นเพียงมิสนอร่า องค์เทพีผู้ทรงหยั่งรู้กาลอนาคตและอดีต สิ้นพระชนม์เสียแล้วมิใช่หรือ ผ้าสีขาวที่คลุมไว้ตลอดถูกปัดออก ร่างบางระหงในชุดเดินทางกระทัดรัด ดูราวกับหลุดมาจากงานแฟชั่นล่าสุด ผมด้านหน้าม้วนงอจรดคิ้ว ทีท่าเคลื่อนไหวแม้จะปราดเปรียว หากมิได้งามสง่าดุจนางพญา เฉกเช่นองค์เทพีรัศมีจันทร์เลยสักน้อย โมฮินคานทรงสัญญากับดิฉันว่า ทันทีที่ให้สัมภาษณ์นักข่าวเสร็จสิ้นลง ดิฉันจะได้ตั๋วเรือบิน หนังสือเดินทาง แล้วก็รางวัลก้อนหนึ่ง กลับไปนี่ ดิฉันเห็นจะไม่ต้องเดินแบบไปหลายเดือน กามาร่า นอร่า คุณคิดว่าคุณจะแต่งงานกับเจ้าของบ่อน้ำมันเล็กๆ ในประเทศที่เกือบไม่ปรากฏบนแผนที่ได้ไหม เอ ไม่ทราบสิคะ คำตอบมีรอยลังเล แกมล้อเลียน คุณควรจะให้เวลาเธอบ้างไม่ใช่หรือ ก็เวลาที่ผ่านมา คุณดูจะจงรักภักดีต่อองค์เทพีมากกว่ามิสนอร่า คุณควรจะให้เวลาเธอบ้างถึงจะยุติธรรม อับดุลลาถอนใจยาว คราวนี้ทั้งคุณทั้งผม คงมีเวลาพูดเรื่องส่วนตัวสักที โมฮินข่านมีรับสั่งว่า คุณเดินทางมาถึงเมื่อไหร่ ให้เดินทางต่อไปโดยด่วน เรามีรถจี๊ปรออยู่คันเดียวค่ะ คนของคุณกระจายไว้ตามหมู่บ้านแถบนี้ดีกว่า อย่างน้อยที่สุดก็จะได้กลายเป็นคนสื่อข่าว คุณ ดิฉัน เอชา องค์สุลต่านอนาคต ทรงต้องการพบด่วน กามารา ชายหนุ่มฉวยมืออีกฝ่ายมากำไว้แน่น คุณคิดว่าจะเรียบร้อยอย่างที่พูดหรือ คุณเคยเห็นดิฉันคาดการผิดหรือคะ น้ำเสียงอ่อนโยน แกมปลอบประโลม เรื่องนี้อย่างไรเสีย ท่านอาโมฮินคานต้องสนับสนุนดิฉัน อาการหัวเราะมีแววมั่นใจ ก่อนจะลดเสียงเบาลง ท่านอาคงไม่อยากดำรงตำแหน่งสุลต่าน โดยมีใครอีกคนหนึ่ง อยู่ในตำแหน่งที่ทัดเทียมกัน หรือยิ่งกว่า และทางคณะนักบวชย่อมได้บทเรียนแล้วว่า การคุมศรัทธาไว้ประการเดียวมิใช่อำนาจอันสูงสุด การคุมอำนาจทางการเมืองไว้ต่างหาก จึงจะบงการทุกสิ่งทุกอย่างได้ ความต้องการของทุกฝ่ายมาบรรจบกันพอดีไม่ใช่หรือคะ ห้องพักผู้โดยสารขาออก อันกรุด้วยกระจกตลอด เย็นฉ่ำด้วยเครื่องปรับอากาศ หากเมื่อแลออกไปภายนอก จะเห็นรันเวย์อันยาวเหยียด ทอดไปในทะเลทรายเวิ้งว้าง มีหมู่ปาล์มและอินทผลัมขึ้นเป็นหย่อมๆ ผู้คนส่วนใหญ่ที่นั่งคอยเวลา เป็นชาวตะวันตกเสียโดยมาก หนังสือพิมพ์ที่วางเกลื่อนกลาดตามเก้าอี้นวม และในมือคนอ่านค่าเวลา มีทั้งภาษาพื้นเมืองและภาษาอังกฤษ หากรูปภาพประกอบมักจะละม้ายคล้ายกันหมด คือภาพพิธี ฉลองสุลต่านองค์ใหม่แห่งรูบายา ซึ่งกระทำเพียงภาครัฐพิธีอย่างรวบรัด เพราะเหตุการณ์การเมืองยังไม่ราบคาบดีนัก หากถึงกระนั้น เมื่อสตรีร่างบางระหง ดวงหน้างามประหลาด ก้าวลงจากรถคันยาว ที่ปราดเขาจอดเทียบ ทางผู้โดยสารขาออก ชาวต่างประเทศหลายคนยังสะกิดบอกแก่กัน มิสนอร่าที่ถูกลักพาไปทำหน้าที่แทนองค์เทพีไงล่ะ เครื่องแต่งกายชุดเดินทางสีนวลประกอบด้วยหมวกปีกใหญ่บดบังดวงหน้าไว้กว่าครึ่ง หากทีท่ายังมีเค้างามสง่าดุจผู้ทรงอำนาจ และชายหนุ่มที่ก้าวตามลงมานั้นเล่า ถึงจะแต่งชุดสากลสีเทามน หากผิวคล้ำ ดวงหน้าคม บอกชัดว่าเป็นชาวทะเลทรายโดยแท้ อับดุลลาคานที่ทำพิธีสถาปนาเมื่อเร็วๆนี้ บุคคลทั้งสองทำท่าจะก้าวผ่านทางออกไปสู่รถที่จอดคอย เพื่อนำผู้โดยสารอันทรงเกียรติ ไปสู่เครื่องบิน ซึ่งติดเครื่องสนั่นคอยเวลาอยู่ หากเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบเข้ามาโค้งคำนับลงอย่างต่ำ มีผู้ขอพบคาน อับดุลลาชำเลืองดูสตรีที่ยืนอยู่เคียงข้าง สีหน้ามีริ้วรอยวิตก หากหญิงสาวกลับพยักหน้านิดๆ ห้องเล็กมิดชิดนั้นรูดม่านไว้ตลอด ทันทีที่ชายหนุ่มและหญิงสาวก้าวผ่านเข้าไป คณะบุคคลในชุดขาวคลุมตลอดที่คอยอยู่ภายในก็ทรุดราบลง หัวหน้านักบวชสุริยเทพ หญิงสาวกระซิบบอกก่อนจะก้าวล้ำไปข้างหน้า พร้อมกับที่บุคคลในชุดขาวชูสิ่งหนึ่ง คลุมด้วยผ้าขาวบางเบาขึ้นเหนือหัว หญิงสาวลังเลเพียงนิดเดียว ก่อนจะตลบผ้าขาวออก สิ่งที่เห็นประจักษ์แก่ตา คือถาดทองกลมสุกปลั่ง สลักลวดลายดุนนูน เป็นภาพองค์สุริยเทพ ล้อมรอบด้วยเทพอารักษ์ 12 ราศี ลงสีวิจิตร วัตถุที่ส่องประกายบาดตา เหนือสิ่งอื่นใด วางอยู่บนผ้ากำมะหยี่ สีครามใสชิ้นหนึ่ง มีลักษณะดุจไม้เท้า ยอดเป็นแฉก รัศมีดวงอาทิตย์ ฝังอัญมณีเจิดจ้า จนชายหนุ่มต้องกระพริบตา ภายในห้องมีแต่ความเงียบ หญิงสาวผู้ใช้นามตามหนังสือเดินทางว่ามิสนอร่ายืนตัวแข็ง อับดุลลาเองก็จับตามองอย่างแปลกใจ ช้า นาน ร่างที่แม้จะอยู่ในเครื่องแต่งกายแบบชาวตะวันตกแท้ หากกิริยาที่ยืดตัวตรง ท่อนแขนชี้ตรง คือลักษณะประทานพร แห่งองค์เทพีนั่นเอง นอร่า อับดุลลาเรียกเสียงดัง คุณเป็นนอร่านะ ไม่ใช่องค์เทพี หากเสียงนั้นดูเหมือนจะไม่ได้ประโยชน์สิ่งใด หญิงสาวค่อยๆเอื้อมมือไปแตะดวงตรารัศมีจันทร์ เกือบพร้อมกัน เสียงสวดมนต์จากผู้ที่หมอบนิ่งคอยเวลาอยู่ก็กระหึ่มขึ้น อับดุลลาทิ้งแขนลงอย่างหมดหวัง ขณะที่หญิงสาวยกตราขึ้น แตะริมฝีปาก แล้วแตะหน้าผาก ด้วยการเคารพอย่างสูงสุด จากนั้นจึงค่อยๆวางลงที่เดิม ตลบผ้าคลุมเช่นเก่า เราผู้เป็นธิดาแห่งองค์สุริยเทพ ย่อมซื่อตรงต่อสัญญา เฉกเช่นองค์พระบิดาเจ้า ประทานแสงให้พระสงฆ์นิกรโดยสม่ำเสมอ น้ำเสียงนั้นหนักแน่นนัก ไพเราะนัก ครั้นแล้วเจ้าตัวก็หันกลับ พยักหน้าให้สัญญาณแก่ชายหนุ่ม ก่อนจะก้าวเท้านำ ไปด้วยทีท่าเสมอองค์เทพีในอดีต เครื่องบินที่ร่อนขึ้นพ้นรันเวย์ เอียงปีกวนกลับ ราวกับจะให้ผู้โดยสารแลลงมาดูภูมิประเทศเบื้องล่างให้เต็มตา อับดุลลาชะโงกหน้ามาแนบชิดกับกระจก ชิดดวงหน้าหญิงสาว พลางถามเบาๆว่า พวกนั้นให้คุณสัญญาว่าอะไร คนตอบเงียบอยู่ช้านาน กว่าจะบอกช้าๆอีก ดิฉันเพิ่งเห็น เครื่องหมายลงทัณฑ์ขององค์สุริยเทพเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกเมื่อสาบานตัวขึ้นรับตำแหน่ง ไม้เท้ายอดดวงอาทิตย์นั่นน่ะหรือ ค่ะ เราใช้เฉพาะพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งเท่านั้น คราวนี้เขาให้คุณทำอะไร เขาให้ดิฉันสัญญาว่า ถ้าดิฉันมีลูกสาวคนแรก จะต้องส่งมาดำรงตำแหน่งเทพี หรือไม่ก็ ร่างของหญิงสาวสั่นนิดๆ ไม่ว่าดิฉันจะไปอยู่ที่ใดในโลก ทันแห่งองค์พระบิดาเจ้าจะตามไป จัดการกับดิฉันจนได้ ดิฉันต้องเลือกประการแรกอยู่ดี อับดุลลาพลอยเงียบงันไปนาน กว่าจะวางมือล่ำสันแข็งแรง ทับเหนือมืออันเฉียบเย็นนั้น เวลายังอีกนาน เขามองหญิงสาว พลางยิ้มทั้งปากและดวงตา เราอาจจะมีแต่ลูกชายก็ได้ไม่ใช่หรือ แสงแดดอันเจิดจ้า ทำให้ทัศนวิสัยชัดเจน เบื้องล่าง ตัวเมืองเป็นกลุ่มเล็ก หากยังแลเห็นยอดโดมอันแวววาว ในบริเวณพระราชฐานได้ถนัด ณ ที่นั้น เจ้าหญิงผู้งามพร้อม เคยประทับวางสง่า อยู่บนราชบัลลังก์ ไม่ว่าความรักหรืออำนาจ เจ้าหญิงเอลยา ไม่เคยได้ไว้ในอุ้งหัตถ์ รอยแย้มสวนแจ่มใส ยังติดตาอับดุลลา และถ้อยรับสั่งอ่อนหวาน ยังติดใจไม่รู้วาย ลาก่อนเอลยา ไกลออกไป ยอดแห่งพีระมิดสูงเสียดฟ้า ผาแห่งผู้พิทักษ์ตระหง่านงำ และนั่น สฟิงซ์ ผู้กำความลับแห่งทะเลทราย ไว้ชั่วนิรันดร ข้ารู้ ข้าเห็น ถึงสิ่งที่เกิด ณ ที่นี้ นับด้วยพันปี เจ้าหญิงโฉมงาม เคยเสด็จผ่านมา และเจ้าชายผู้ทรงศักดิ์ เคยมาพำนัก ภายใต้ร่มเงาของข้า ข้าจะยังได้เห็นต่อไป ทะเลทรายกว้างเบื้องล่างค่อยเลือนหาย หมู่เมฆเกลื่อนกลน ดุจพรมเนื้อหนานุ่ม ชายหนุ่มยังกำมือหญิงสาวไว้แน่น สำหรับผม ถึงไม่ต้องสัญญา คุณก็รู้ใช่ไหมว่าผมรู้สึกอย่างไร หญิงสาวกดปุ่มเก้าอี้เอนตัวลง ดวงหน้ายิ้มนิดๆ ผมที่ปลกหน้าผากแยกตัวออก รอยแผลเป็นสีแดงระเรื่อ รูปโค้งดุจดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวเด่นชัด น่าแปลกที่ดวงอาทิตย์ข้างนอก ทอรัศมีสีรุ้ง ทาบเงาเข้ามาอย่างรางเลือน ก่อนจะลับหลบเข้าเบื้องหลังก้อนเมฆ จบบริบูรณ์ ขอได้รับคำขอบคุณจากใจ Kerng Channel นะคะ และคอยพบกับผลงานลำดับถัดไปของเรา ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ